เกมแรก รอบแปดทีมสุดท้ายรายการ BCL สวย โก้ เฮ้ย เอ้ยครึ่งแรกอย่างสิงครึ่ง ครึ่งหลังอย่างหมาเลยครับผมเกมแรกเดือดขนาดนี้เกมที่สองจะเดือดขนาดไหนนะครับ
Yes, I did.
อย่าลืมส่งดาวเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเกมแรก รอบแปดทีมสุดท้ายรายการ BCL เจอกับน้ำนะ เอส เอ็ม อาร์ นะน้ำจากขับซามูไรนะครับ โอ้ยโรนลโดฟิตว่ะเจ้าเจ้าเจ้า คุณลิดไม่ฟิตเลยเอาเจลาร์แล้วกัน ฟรีสไตล์นะจัดทีมได้เต็มที่เลยครับ เกมแรกอันนี้เกมแรกนะ จัดทีมได้เต็มที่นะไม่มีจำกัดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะแข่งสองเกมนะ เอาสกอร์รวมนะครับไม่มี away goal นะเอาสกอร์รวมนะ ใช้สกอร์รวม ยิงได้เยอะกว่านะครับก็จะสามารถผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปอัดคลิปที่ช่องพี่บอมซักกี้โฟนะ ครับถ้าไม่ได้พลาดก็ขออภัยด้วยนะอย่าลืมติดตามช่อง YouTube นะแล้วก็ติดตาม stream ทาง Facebook ให้ด้วยนะ แล้วก็มีช่อง TikTok นะนะเออ เกมแรกครับ เกมตึงนะเกมตึงน้ำนี่จากขัด เอส เอ็ม มานะรู้จักกันดีนะเจอกันมาบ่อยมากเลยนะ ชิบหายละกูไปตกใจแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเล่นใกล้ เฮ้ยฝาประจาน โอ้โหวันนี้กูเป็นอะไรวะ แจกบอลอะไรย้อนหลังก็หมดเลยอ่ะ เฮ้ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วเกือบโดน เฮ้ยอย่าตกใจดิวะ อย่าตกใจดิเฮ้ย พิสูจน์ป่ะวะ เออ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยโอ้โหกูไปกดมั่วแล้ว โอ้ย เกือบโดนว่ะ อย่าตกใจ สติสติ สติหน่อยสติหน่อย ตั้งเกมตั้งเกมมา ชาชา สวย โต
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์มา โรนัลโด เออ บอกแล้วต้องสติแล้วก็อย่าตกใจด้วย เจราดหยอดมาโอ้โหโดแม่งโดดสูงจัดครับ หกเข้าเสาแรกเลยครับ บอกแล้วอย่าตกใจ เออตั้งใจตั้งใจ เราอย่าติดเล่นนะ ติดเล่นเยอะไม่ดีครับ เฮ้ย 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 เอ้ยโอ้โหแป๊บเดียวเองหนึ่งหนึ่งคุย นำแป๊บเดียวเอง อะไรวะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยโดนยิงแล้ว นี่จะสวยเบคแฮม ขวาไปเออวิน อุ้ยฝาไปจานไม่ฝาชิบหายแล้ว เออ อย่าตกใจ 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 โอ้โหติดเฮ้ยเออยังได้อยู่ ไปแคม ผมโค้ง โคกโดโคกยิงโอ้โหมาสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง โดสองลูกแล้ว โดสองลูกแล้วอ่ะ เฮ้ย เออใจเริ่มชื้นมาว่ะพี่โดยิงอุทิศให้ลูกครับ โอ้โหโขกไม่ได้ครับ จังหวะเก็บตกนะ ถอยถอยอย่าตกใจ ว่าเดี๋ยวตัวนี้จะจะลูกเขี่ยแน่เลยดูทรงละลูกเขี่ยอ้อนั่นไง โอ้โหเกือบเกือบเอ้าเคลียร์เคลียร์เออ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 เคลียร์ไปก่อน เฮ้ยโอเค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  เฮ้ย ใจเย็นในสอง ไป เบรกสาม กากะโอ้โหหลุด โดสาม แฮตทริกโอเค ซุนซุนแฮตทริกแฮตทริก แฮตทริก
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
ซุนแฮตทริกครับสามลูกอยากรี ตรงนี้ครับเออ มันต้องอย่างนี้ สามว่ะ มาว่ะมาว่ะ เฮ้ย โอเค เก็บเล่นเก็บเล่น โอ้โหอย่าตกใจอย่าตกใจ หายแล้วไปสวย ลาชี่โอ้โหสวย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 มีความไว ม้วนม้วนแทงสวยไปแคม โอ้โหช้าเฮ้ยอย่าตกใจนะ ถอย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  เออติดติดติด เฮ้ยขอสักเพลงเอ้ยคาริอุ ไปแล้ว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 โต พลิกและชี้ เสาแรก โอเคสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งมา เออตรงนี้ดิวะ ตรงนี้ดิวะ เออ โอ้โห จบเกม เกมแรกของครึ่งแรกนะครับ วิต้องอย่างนี้โอกาสจบสกอร์ต้องสี่ลูกอย่างนี้ ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วฟอร์มเริ่มกลับมา มันต้องอย่างนี้ มันต้อง มันต้องคมคมอย่างนี้นี่สิ แต่ครึ่งหลังครึ่งหลังอีกเรื่องหนึ่งนะไปครึ่งหลังก็ต้องเต็มที่ครับ ถอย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  ถอนถอนถอน เฮ้ย ลุงลุง เออวินเออ บุกต่อ บุกต่อ เอา ชิบหายเตะอะไรกันอีกโว้ยเอ้ย ตายไปเดวิดเอ้ย เอ้ยอย่าตกใจอย่าตกใจ อย่าตกใจอย่าตกใจเราอย่าลืมคอนเซปต์เราดิอย่าตกใจโอ้ยแรปพอร์ตแรปพอร์ตแล้วแรปพอร์ตหลุด คมคมโอ้ยมาห้าหนึ่ง มา ห้าหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ มันต้องคมอย่างนี้ สวยและฟอร์ด ถอยถอยถอย ถอยเฮ้ย เออโฟเก็บเก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่นไปลุยต่อ ให้แล้วไปสวย แล้วฟอร์ดที่ตัว สวยไปให้แล้วไป โอ้โหช้าว่ะชิบหายละถอยถอยถอย เฮ้ย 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 ลุงลุงเฮ้ย โอ้โห ตอบแท็บสวยจัดลูกนี้ ยอมอ่ะลูกนี้ลูกนี้เคยอมเลย โอ้โหตอบแท็บ สวยจัดอะเท้าซ้ายลุงลุมอะ นาทีเท่าไหร่วะหกสิบยังวะ แก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย เฮ้ยพี่ตู้พี่ตู้ จี เอส บี พี่ตู้ จี เอส บี ต้องมาแล้วพี่ตู้ พี่ตู้ผม พี่ตู้ผมเอาหน่อยนะพี่ตู้ ไป อย่าตกใจครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยฟาวอาจารย์ชิบหายแล้ว โอเควันนี้นี่เล่นเอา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  เอา โอ้โหอะไรของกูวะเนี่ย อะไรวะมันเล่นอะไรของมันวะมึงไปเล่นอะไรกลางสนามวะกองหลัง มึงเอ๋อตลอดเลยวะ ตู้ ตู้ เล่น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  ของบอลไว้ ไปแล้วไป สวย ไม่ออฟโอ้โหออฟอีกเฮ้ย ขอบคุณห้าสิบตัวจากพี่ลีด้วยนะขอบคุณพี่ลีด้วยนะหัวขับ เอส เอ็ม อาร์ นะ พี่ลีมาแล้วนะสวัสดีพี่ลีด้วยครับ เฮ้ย ไปลุงลุง ไม่ได้หรอกชิบหายถอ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 ย ดัก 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 เออไป เฮ้ย บุกไม่ขึ้นเลยวะเออไป โตหน่อย ลุงลุงพลิกแล้ว ลุงลูกากูลุงลุงลุงลูกากูโอ้ ข้างหลังแม่งเล่นอะไรวะเนี่ย ยิงได้อยู่ลูกเดียวอะซึ่ง เฮ้ย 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 เอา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 อย่าตกใจดิเอา อย่าตกใจดิเฮ้ย ไปแล้วไปสวยพี่ตู้ไป พี่ตู้ ไป ตบคืนหลังโอ้โหเอาโยครับถึงไหมไม่ถึงโอ้แม่บอลนี่ เฮ้ยโอ้โหลุยอีกแล้ว คืออะไร โอ้โหห้าสิบเอ้ย อะไรวะ โดนอีกแล้วว่ะกองหลังมันเอ๋ยยังวะ ฮะ มันยืนทำสักกระเบือทำ ไม่เอา เราต้องอย่าใช้อารมณ์ในการเล่นนะ ไอ้ควายเอ้ย เราจะใช้อารมณ์ในการเล่นนะ แทงดูดี เออ ไป ขอสักลูกขอสักลูกโอ้โหกูสาดนำเธอเยอะเลยใส่ยิงเธอเยอะเลย ไอ้สักลูกพี่ตู้แทงเออ หลุดเอ้ยโดนดักโอ้โหยิงโอ้โหมันปัดได้ไงวะน่ะสามเหลี่ยม มันบินไปได้ไงวะน่ะปีเตอร์เช็คโอ้โหชนะห้าสี่ โอ้โหสาดน้ำต้องห้าหนึ่งโตมาห้าสี่เกือบเสมอด้วยครับ โอ้โห อะไรวะ ครึ่งแรกอย่างสิงครึ่ง ครึ่งหลังอย่างหมาเลยครับผม ไปตกใจไงไม่น่าไปตกใจเลยว่ะ โอ้อันนี้เกมแรกนะเกมแรกเดือดขนาดนี้เกมที่สองจะเดือดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเกมที่สองต่อ